เฮ้ยเอาว่ะ ตาไอดี
สวัสดี สวัสดีชาวแก๊งทุกคนนะครับ ตาไอดีนะครับวันนี้ เราก็มาคบกันแล้ว ผมมาจอดรออยู่ประมาณสัก สามชั่วโมงได้ <laughs> วันนี้ใครสายเนี่ย
ไอออฟไอออฟครับไอออฟ
เมื่อคืนเลย เดี๋ยว ลีก็ลาลีก็ลา
อ่าลีก็ลา เฮ้ย นี่หนุ่มมาจากแอนนอกนะฮะ บินเพิ่งลงเครื่องมาปรับตัวร่างกายไม่ทัน
ไอ้เหี้ยโชกไอ้ตาเหี้ยโชกไอ้ตาแข่งที่อะไรรวบเลยรวบรวบรวบ
โจ๊กมันแข็ง
ท้ายมันขึ้นมาเนี่ยเยอะเลยเนี่ย ไปได้แรง ไปไหวไม่ได้เวลาขึ้นโค้ง
เอาไปซื้อน้ำมาสักขวดนึง
โอ้ห้ากลัวกลัวพี่ไว้ที่
เออ วันนี้เราก็จะวันนี้เรามีทริปกันที่
เอา
เอ่อสระบุรีนะฮะ ชื่อชื่ออะไรนะ
ไปแล้วแต่มันขับเร็วไม่ได้รถตา
แฟง
ผมทรงวุฒิมีทอง
อ๋อ ชื่อทรงวุฒิมีทองไอ้เฮียชื่อมึง
ครับ
เออ เรา
ผมชื่อแม่ผมด้วย
ชื่อชื่อแม่ด้วยครับผม
ไปรถมา
เป็นไงครับ ขับรถมา
ครับ
ผมขับรถมานี่ผมร่วงเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้โห เอาไว้ตัดตอนไหนเนี่ย
แต่ก็พอได้ไฮโลอยู่หกเจ็ด
ได้โลอยู่
ครับผม
ได้มาอะไรครับ
หกเจ็ดร้อยพอนิ่ม
ก็พอได้เที่ยว
ๆทำบุญหน่อย
ทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลาใช่ครับผม
ตัง ครับผม
เมียตะ นี่แค่อินนะ
เจมส์ใครละไอ้เจมส์ใครรับทำขาตั้งกูแนว
เข้ามา <laughs> เชื่อแม่งเลย ใครใครลีลาสุด
ไอออฟไอออฟ
อยากดูหน้าคุณลีลา ถามที่สอง ของการเดินทางครั้งนี้ ไม่ต้องการเดินทางครั้งนี้วะ
เออ
ฮะ
เออพูดมันเยอะอะ
มันมีมันมีอย่างอื่นที่มากกว่าการเดินทางครั้งนี้
เยอะเยอะ
กูเห็นตะกร้าหลังไอ้
เห็นตะกร้าหลังไงสุดๆกูต้องเลย กี่โมงแล้ววะ ตีสองครึ่ง ตีสองครึ่งไงตีห้า
ออฟยังไม่ตื่นเลย จะถ่ายจะถ่ายตอนนุ่มรีดิ
ทำไมครับท่านพี่
ไอโดนลิขสิทธิ์
อืมโดนลิขสิทธิ์นะ
เอลเอ็มอยู่นะเฮีย
นี่เดี๋ยวนี้เออยังไม่ได้ได้บอกนะครับ อันนี้สมาชิกใหม่นะ
ก็บ่ายมันก็จะใกล้เลย
สมาชิกใหม่ครับรายงานตัวด้วยครับ
ทำไม
ยาวไปเลย
มันก็ยาวไปก่อนก็ได้
ไปนู่นเลยไอ้
เดี๋ยวเราจะไปสระบุรีชื่อแค่ชื่ออะไรผมยังไม่บอกเลยนะ
ที่แยกออกจาก
ที่จะไปเนี่ยคืออะไร
ฟอร์ดแคม
ขึ้นตลาด
ขึ้นไปโคราชฟอร์ด
แล้วนะ
FARM FORD
ตรงไปเลยไม่ใช่เหรอ
เป็นที่พักเปิดใหม่นะเปิดมาได้ประมาณสิบปีนะเปิดใหม่ เปิดใหม่เปิดใหม่ เดี๋ยว เสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเตรียมตัวไปกัน ถนน ทางลพบุรีนี่โหทำทั้งทางเลย แย่ไม่ดี
หลงใหญ่
กลัวหลงอย่างเดียวด้วยไอ้ที่กู
แสงอาทิตย์ยามเช้า กับวัยรุ่นขนของ ทั้งหลาย
มันมาจอดนี่
ฮะ มาเข้าน้ำมั้ง อีกไกลไหมเนี่ยถึงเนี่ย
ก็แปดสิบกับสิบโล
แปดสิบสี่สิบโอเคบวกกันแล้วก็น่าจะร้อยยี่สิบ
อืม ถอดลงถอด
สูบบุหรี่สักมวนแล้วออกเดินทางกันต่อ
ถอดหัว ถอดหัวมาก็งัวเลยเฮียงัวก็ลูก
เออมีคนอยู่มีคนอยู่ อย่าวางใกล้ท่อนะ
พันกว่าแล้ว
ละลายหมดเลยเดี๋ยวแวะ ปั๊มพักขี้พักเกี้ยว
โอ้บักพักก่อน
ใครจะชักก็ชัก
ใกล้ถึงแล้ว
ตามใจเลย
ไอ้เหี้ยอีกอีกไม่เท่าไหร่เอง ไม่อีกเท่าไหร่จะหมดแล้วแรง
ทำไมเราหน้าเหมือนคนมีความผิดมีคดีจังเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก่อนระเบิดหูไอ้เด็กเหี้ยเนี่ยเด็กเลว
นะ
ดูดิ
หน้าคนมีคดีตลอดเลยเราเนี่ยฮะ
ดู เด็กที่หอบโทษ
เออไม่เข็ด <laughs> ไม่หลาบจำ
ทำบุญอีก
โอเคโนะครับ
หน้าตาไม่ดีแถมใจบุญอีก
หญิงไทยหญิงไทยใจงาม หน้าบานไปกัน ยอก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 
แต่มึง ไม่บอกฟัง
มึงพูดมึงเคยพูดกูฟัง มึงพูดให้กูฟัง ไอ้แฟงอย่านะเดี๋ยวมันเกลียดกู นี่มันเท่ตลอดเลยว้า ชอบไม่ชอบชอบทุกอย่างชอบเสื้อที่สุดเลย
ร้อนซะแล้ววะ ร้อนร้อนกูไม่ใส่แล้วเสื้อร้อน
ไม่
เสื้อเท่เลยตา
ไม่ถอดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหนาวอีกไอ้เหี้ย
สี่สิบโลครับ ถึง
เหี้ยที่ได้
ไอ้เนี่ย
เนี่ยไปไหน
เป็นไง
ปล่อยทิ้งเลย
มีเบาะใหม่เป็นไง เออได้ ถึงแล้วครับเรามาถึงกันแล้ว FARM FORD สถานที่ดีอะ ติดเขา ร่มรื่นวันนี้คนเยอะมากเลย เดี๋ยวต้องรอฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นน่าจะสวย เห็นว่าฝั่งนู้นเป็น จุดจุดเออจุดเด่นเลย ของที่นี่นะ เดี๋ยวต้องรอเที่ยงนะเดี๋ยวเราตอนนี้เราจอด รอตอนเที่ยงก็เดี๋ยวไปดูฝั่งกันนู้น นี่ ชาวแก๊ง สำรวจโลก นำทีมโดยพระพิรุณนะเสื้อสีส้มอะ พระพิรุณ เอาแว่นไปทัดซะ ไม่เห็นผมเลยกลายเป็นคนไม่มีผมไปเลยแว่นไปทัดอะ เนาะเห็นไหมนะ กลายเป็นไม่มีผมไปเลยไปใหญ่เลยกันนี่เอาแว่นไปทัดนะ
เดี๋ยวการตรงนั้นพี่ก็นั่งเล่นน้ำได้
นี่มาดูสถานที่นะครับก็ ไกด์นำทางของเราตัวจิ๋ว
ถ้าได้ตรง
แต่เวลาเรากางจริงเราก็ไม่ได้ห่างกันนี่
เฮ้ยผมต้องหนังเดี๋ยวผมจะหนังคืนนี่แหละ
เออ จะมีเล่นหนังตะลุงด้วยเหรอ
ไม่เราไม่เรา
เฮ้ยรู้จักหนังตะลุงด้วยเหรอเนี่ยขามเนี่ยรู้จักหนังตะลุงเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่เราต้องถามเขาว่าโซนข้างหน้าเนี่ยออกได้ป่ะเขาเขาเขาออกป่ะถ้าออกเราก็รอ
มีมีอยู่สามสามกลุ่มมั้งที่ออก
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าที่ที่เหลือเขาต่อ
แต่ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนใช่ไหม
อ๋อ
ไม่แน่ใจ
ไม่แต่ดูแล้วเขาน่าจะอยู่ยาว
ทำไมต้องซูมผมขนาดนี้
อ้าวเราเราเราพูดไม่จา
ไม่เห็นคนเลย
ไกลไกล
เออคำหล่อฮะได้ปะ
นี่บอยทาเวลตัวเก่า
แต่ถ้าเป็นร้านนอกตรงที่พี่อยู่ก็ลองได้เลย
มันตรงนี้มันสวยกว่า
ไม่พี่จะเข้าไปหาของป่าด้วยไงตรงนี้
โอ้
อืม
น้ำไม้
อืม
มีช้าง
เพราะว่าเดี๋ยวโจโฉมาไง
ไหนตรงไหนที่เขาพาขึ้นขึ้นไปน้ำตกอะไรตรงไหนนี่
เราเคยขึ้นไปไหมครับ ไกลไหมครับ
ไปนึก ไปดาวอังคารหนึ่ง
โอโอเคครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เกือบ เกือบจะดีแล้วครับพอเริ่มสนิทเขาหน่อยยังเริ่มมาแล้วครับสนิทสักหน่อยเอาแล้วครับ
ส่งเดือนเท่าไหร่
ฮะ
ส่งเดือนเท่าไหร่
ฮะ ส่งเดือนเท่าไหร่
ก็ดาวอังคาร
อ้าวก้มก้ม
เออ
มันไม่ได้สดอ่ะ
โอ้ดาวอังคารส่งเดือนเท่าไหร่เอาซะเหวองง
เอาไงดีวะเนี่ยเราไม่รู้
เนี่ย
ส่งส่ง
ตรงไหน
ดาวอังคาร
ส่งไปเดือนละสิบกว่าล้าน
ใช่ที่หน้าช้า
แฟงแฟงแฟง
ก็เราต้องรอเที่ยงเขามีแค่นี้
แฟง
ไม่รู้
นะ
ต้องรอเที่ยงอย่างเดียวถึงจะรู้ว่าเขาตรงไหนออกบ้าง
แต่กี่โมงนะ
ชั่วโมง
แต่สามโมงกว่า
ทางนี้กำลัง ดูที่กลางเต็นท์ครับ
ออกก็ไม่เหลือก็ออก
ที่นี่ FARM FORD ถ้าใครสนใจมาได้เลย แต่ต้องจองก่อนนะบรรยากาศดีมาก
เนี้ยเนี้ย
บรรยากาศ กางเต็นท์เสร็จแล้วครับ สุดท้ายก็ได้ที่ที่ว่าเจอที่เห็นมาทีแรกเนี่ย มาทีแรกที่ว่าถึง
เฮ้ยถอยเฮ้ยขวา ควรดิ
ลืมซื้อว่ะ
เออไม่ได้ไม่
น้ำเป๊ปซี่มันซื้อมา
ได้
คนละขวดเอาให้เมียด้วย
อืม เท่าไหร่อ่ะ โอ้โหตาอย่าเลยดีมากขอบคุณมาก เต็นท์ แถวแก๊งครับมีทั้งหมดวันนี้ หกหลัง ของพื้นที่นี้เลย นี่ติด ลำธารน้ำด้วย ที่นี่คือ FARM FORD นะ ลำธารน้ำเล่นได้ครับ ทำอะไรครับนายก ที่นี่ไม่มีปลาให้ตกนะครับ ต้องไปซื้อตลาดอย่างเดียวนะ เออมองมอง โอ้สุดหล่อนู้นครับ ระวังเล็บขบนะ
ยกน้ำปะ
แช่เท้าเปื่อยเป็นเล็บขบ
ยก ให้เมียมึง เมียมึง
ข้างในเดี๋ยว เออเย็นออกอะไรหาเล็กกริงกันครับผม เล่นน้ำกันครับ เร็วเล่นน้ำเร็ว ลงน้ำลงน้ำ ฮู้ โอ้ย
โอ้ยไม่ได้เปลี่ยนกางเกง
เย็นสบาย
เดี๋ยว
ตากล้องถ่ายรูป โอ้ย
อืดอ่ะ
เป็นไงน้ำเย็นไหม น้ำเย็นไหม โหเล่นน้ำฮะ โอ้ย คลายร้อนครับผม ฝนมามืดแล้ววันนี้ นี่ทริปเราที่ FARM FORD ฮะที่สระบุรี เอ่ออยู่ในตำบลชะอมครับ ก็ ค่าที่พักก็ไม่แพงครับร้อยห้าสิบบาท ต่อคนนะต่อคนต่อคืน มีน้ำให้เล่นด้วย ดูดิ แล้วเพื่อน มาเล่นกันเลย เร็ว มาเร็ว เร็ว น้ำใส อาบป่ะไม่รู้ น้อยละเย็น อ้าว โอ้ย FARM FORD เฮ้ยระวังโดนเอาวิ่งหนีเขามา แล้วเจ้ามึงอ่ะ
ถ่ายรูปแล้ว ไม่เห็นหน้าพี่บอส
เนี่ยเราไปถ่ายทะเลถ่ายตอนผิดพลาดอ่ะ
<laughs> ทำไงนะ เทเลย เมื่อกี้ก็เปิดฝาเท อุ้ย
เอาแล้วมันจะออก
ไม่ไม่ออกแล้วเพราะมันปิดฝาไง
เห็นไหม
พอแล้วมั้ง
ให้มันน้ำหอมเฮ้ยน้ำมันหอยขวดใหม่ไปไหน น้ำมันหอยขวดใหม่
นี่นี่
ภาพบรรยากาศตอนสายๆ ของคณะทัวร์เรา
คือไอ้เบียวยิงไงสองลูกอะ ไอ้เบียวอะ เออไอ้เบียวเตเลรี่ด้วย
โอเค
มากย้าย
กินข้าว